สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ออราเคิลด้วยเช่นกัน วันนี้อาจารย์ขอต้อนรับทั้งสมาชิกใหม่ทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ต้อนรับสมาชิกเก่าทุกท่านเนาะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพวกเราจะอยู่กับช่องนี้ channel นี้กันไปนานๆนะคะ หากรักการอ่านไพ่ของหญิงนะคะ หากถูกจริตในสำเนียงการพยากรณ์ของอาจารย์ก็รบกวนนะคะ ขอเป็นค่าครูให้กันนิดหนึ่งเนาะโดยการกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดนะ กระดิ่งมาปั๊บรู้เลยว่าเป็น thanida tarot เนาะแล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านลูกดวงทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยในประเทศไทยยุโรปอเมริกาสปป.ลาวนะคะเอเชียสหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกันนะคะ ที่เข้ามาเปิดดวงกับอาจารย์นะคะ เปิดดวงผ่านไพ่พญานาคราช ผ่านไพ่ทาโร่ผ่านไพ่ยิปซีนะคะ แล้วก็มาบูชาแผ่นทองกับอาจารย์นะคะ ซึ่งการบูชาแผ่นทองของอาจารย์เนี่ยปัง 100% แล้วนะ ถ้าท่านใดอยากรู้ว่าเพื่อนๆที่บูชาไปแล้วปังเรื่องอะไร ไปติดตามที่เพจ Facebook ของอาจารย์ได้เลยนะคะ ชื่อ thanida tarot ติดตามกันให้เยอะๆนะ ครบ 1,000 เมื่อไหร่อาจารย์จะแจกแผ่นทองหรือผ้ายันนะคะ แล้วก็ขอบคุณรีวิวนะคะ เมื่อวานก็มีหลายรีวิวมากมายเลยนะคะ บางคนก็ขอบคุณอาจารย์ว่าขอบคุณมากเลยสำหรับแผ่นทองปังจริงๆนะคะ ก็มีบางท่านถูกหวยด้วย ถูกลอตเตอรี่ด้วยก็มีนะคะ แล้วก็ต้องพูดกันทุกๆคลิปเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องพูดนะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าลูกดวงที่อยู่ประเทศมาเลเซีย คุณพี่วันเพ็ญที่เป็นเจ้าของร้านอาหารที่มาเลเซียนะ รางวัลที่1หวยมาเลเซียออกมา2รอบแล้วนะคะล้านกว่าบาท อันนี้คือเรื่องจริงไม่ได้มาแต่งเรื่องนะคะ เพราะว่าอาจารย์คงไม่พูดเรื่องที่โกหกต่อหน้าองค์พ่อพระพิฆเนศครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์บูชาเคารพนับถืออยู่ นี่คือเรื่องจริงจริงๆนะคะ แล้วก็ลูกดวงกลับมาบูชาแผ่นทองไปแจกจ่ายให้กับครอบครัวให้กับลูกค้า ก็ปังกันติดๆมาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ตัวลูกดวงเองก็ปังเกือบทุกงวดด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็นำเงินบางส่วนปัจจัยบางส่วนมาร่วมเป็นสะพานบุญกับอาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็หลายท่านต่อหลายท่านไม่ว่าจะเป็นลูกดวงจากอเมริกานะคะ ลูกดวงจากยุโรปนะคะ ที่มีรีวิวกลับเข้ามาให้อาจารย์นะคะ บางท่านก็เปิดร้านนวดอยู่ที่เยอรมันนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าได้แผ่นทองไปความปังมันเกิดขึ้นจริงๆ มันเป็นเรื่องจริงค่ะอาจารย์ทั้งเรื่องความรักก็ดี การเงินก็เด่นการงานก็โหมาสนั่นหวั่นไหวเลยก็มีนะคะ แล้วก็ลูกดวงที่อยู่ประเทศอเมริการัฐไหนอาจารย์จำไม่ได้แล้วนานละ เล่นสล็อตเขาเรียกว่าสล็อตป่ะถ้าอาจารย์พูดผิดขออภัยด้วย ถูกมาประมาณเกือบ 300,000 นะคะ บางท่านได้แผ่นทองอาจารย์ไปก็ทวงหนี้ได้เฉยเลยก็มีนะคะ บางคนก็ได้ในเรื่องของคนรักเก่ากลับมานะ คนรักเก่ากลับมายืนรออยู่ที่หน้าบ้าน มันเป็นไปไม่ได้จริงๆค่ะอาจารย์เพราะเลิกกันไปนานแล้ว แต่จู่ๆมารอที่หน้าบ้านเลย บอกขอเคลียร์ใจหน่อย ขอกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ก็มีนะคะ บางคนก็จากสามีที่เคยเหินห่าง ดูไม่มีเยื่อใย ดูเหมือนไม่สนใจภรรยา พอได้แผ่นทองไป มันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆค่ะอาจารย์บางคนก็ขายที่ได้บางคนก็โอ้โหลูกค้าเข้ามาเติมบางคนเปิดร้านขายของมันปังไปซะทุกเรื่องเลยเนาะแต่ว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะปังเรื่องอะไรมันขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาของเราที่เราเคยทำบุญร่วมกันกับพระองค์ท่านนะคะแล้วก็อยากจะให้พวกเราศรัทธาในตัวพวกเรานั่นแหละนะแล้วขอบคุณรีวิวมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณรีวิวจากการเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีผ่านไพ่พญานาคราชด้วยนะถ้าท่านใดสนใจเปิดดวงผ่านไพ่พญานาคราชรู้ดวงก่อนใครแผนชีวิตเราได้ถูกนะคะดวงราย3เดือนในเรื่องการเงินการงานความรักโชคลาภสุขภาพอาจารย์จะส่งเป็นคลิปเสียงให้นะคะแล้วก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยเพราะว่าคนจองคิวมาเยอะความแม่นยำเกิดขึ้นแล้วนะคะหลายท่านต่อหลายท่านก็มาเปิดรอบ2แล้วนะในราคา199บาทนะคะแล้วก็เปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีโทรผ่านไลน์อาจารย์เปิดรับคิวแล้วนะแต่ 1-3 วันที่4เต็มแล้วนะคะวันที่5เป็นต้นไปโทรผ่านไลน์ได้อยู่แต่ว่าคลิปเสียงยังมีอยู่นะคะเดือนนี้ไม่อั้นนะคลิปเสียงไม่อั้นแต่ว่า มี2วันที่อาจารย์จะขออนุญาตพักนะคะเพราะว่าอาจารย์จะไปแอดมิดที่โรงพยาบาลเพื่อเช็คร่างกายนะคะก็ต้องขออภัยแต่ว่าอาจารย์จะอัดคลิปไว้ให้เท่ากับ วันที่อาจารย์ขาดหายไปแต่ว่าอาจจะไม่สามารถส่งคลิปเสียงให้ไม่สามารถดูดวงให้พวกเราได้นะคะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้สุขภาพต้องมาก่อนนะคะเพราะว่า จะ50แล้วนะคะก็ต้องเช็คสุขภาพกันนิดนึงนะคะอ่ะโอเค วันนี้อาจารย์จะมาพาพวกเราเล่น Random Love Story กันนะคะ Love Story นี้นะคะภายใต้หัวข้อที่ชื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยเขารู้สึกผิดมากนะที่ทำกับคุณ แต่เขาก็แค่อยากแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณให้โอกาสนะตัวเขาเองเขารู้ว่าเขาผิดมาก ที่ทำกับคุณเขาแค่อยากแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่งและอยากได้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณให้โอกาสเขาคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณนะมันคือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะเหมือนเดิมเนาะ Love Story อาจารย์จะอ่านหน้าไพ่ให้ครบ30นาทีพลังงานฝั่งของเขาจะอยู่ ซ้ายมือพลังงานฝั่งของคุณจะอยู่ขวามือนะคะแล้วก็ตอนท้ายอาจารย์จะมาเปิดพลังงานของคุณกับเขาว่าราศีอะไรเดือนอะไรวันอะไรนะคะแล้วก็ข้อความ3ใบว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรเนาะอ่ะโอเค มาลุยกันเลยนะคะแต่อาจารย์ขอสับไพ่ก่อนนะจะได้ไม่ต้องมาสับต่อ ไพ่ใบแรกในฝั่งของเขานะคะ ใบแรกก็ขึ้นมาเป็น Eight of Cups เลยนะคะแน่นอนที่สุดคนคนนี้นะอยาก return กลับมาหาคุณนะเพราะว่ามันก็ตรงกับ topic นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าอันนี้มันขึ้นอยู่ที่คุณล้วนๆเลยนะโอกาสนี้แล้วแต่คุณเลยนะคะถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากจะให้โอกาสผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ก็เอาที่คุณสะดวกและสบายใจเลยเพราะว่าไพ่ของเขาเป็น Eight of Cups คนคนนี้คิดถึงคุณมากนะคะรักคุณมากยังอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมยังอยากกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีไปมากกว่าเดิมด้วยมันเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะการเริ่มต้นกับคนเก่ามันก็ตรงกับ topic นั่นแหละเพราะว่ามันมีคุณกับเขาแค่2คนในพลังงานเรื่องราวนี้เนาะ Eight of Cups เขาอยาก return นะอยาก return มากแต่ไม่รู้ว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่านะ แรกขึ้นมาก็เดาใจเดาทางเขาได้แล้วนะว่าเขาต้องการ return กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะอยากจะมาแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะไพ่พลังงานของคุณเป็น King โทษที Nine of Swords อาจารย์มองว่าตัวตนของคุณจริงๆแล้วนะบางเคสบางพลังงานนะคะก็อยากจะให้เขากลับเข้ามาแก้ไขในความสัมพันธ์นี้หรือก็ยังรอโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกับเขาอยู่บางคนอาจจะอยากติดต่อคุยกับเขาด้วยซ้ำไปหรือคุณอาจจะมือลั่นก่อนก็ได้นะบางคนบางเคสบางพลังงานแต่บางคนก็ดูเหมือนกับมีความเมินเฉยนิ่งใส่เขาแล้วก็เลือดร้อนใส่เขาอะว่าง่ายนะเพราะมันเป็น Nine of Swords แต่อาจารย์ก็มองว่าอัศวินถือดาบเนี่ยซะส่วนใหญ่คุณก็รอคอยการติดต่อสื่อสารจากเขารอคอยให้เขากลับมาปรับความเข้าใจรอคอยให้เขากลับมาแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นอาจารย์มองว่าคุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้เพราะว่าไพ่ของเขาเป็นไพ่ของการอยาก return การอยากกลับมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นั้นแต่อาจารย์มองว่าซะส่วนใหญ่คุณจะให้โอกาสเขานะ Nine of Swords เนี่ยเป็นการให้โอกาสคนมันเป็นการที่พลังงานของคุณเนี่ยยังอยากติดต่อสื่อสารยังอยากปรับความเข้าใจยังอยากสื่อสารหาใครสักคนหนึ่งเป็นคนที่คุณรอคอยก็น่าจะเป็นเขานั่นแหละแต่กลัวว่าจะเป็นตัวคุณไหมมือลั่นก่อนที่จะไปส่งข้อความหาเขานะอันนี้ดูจากหน้าไพ่ของคุณเนี่ยพลังงานซะส่วนใหญ่เป็นพลังงานที่อยากปรับความเข้าใจอยากให้อภัยอยากกลับมาคุยกันอยากจะกลับมาแก้ไขอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันคืออะไร มาคุยกันได้ไหมมาแก้ไขกันได้ไหมหรือว่ามาลองปรับทัศนคติกันอีกครั้งดูไหมเพราะอาจารย์มองว่าหน้าไพ่ของคุณเป็นพลังงานที่อยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากปรับความเข้าใจมากกว่านะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเอาใบนี้ ซ้อนไว้ในนี้นะเพราะมันเป็นใบหงาย ในขณะเดียวกันพลังงานของเขา2เหรียญเพราะอะไรเขาถึงอยาก return กลับมาหาคุณเพราะว่าคุณกับเขายังอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันอยู่ตัวของเขาเองเนี่ยนะอาจารย์มองว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาเรื่องราวระหว่างความสัมพันธ์ของคุณออกจากหัวเขาได้หรอกอาจารย์ก็เชื่อ 100% เต็มคนคนนี้เป็นคนที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ความรู้สึกของเขาอาจารย์มองว่ามันยังมีเรื่องราวของคุณอยู่ในชีวิตอยู่ตลอดเวลาหรือไม่งั้นตัวคุณเองกับเขาก็อาจจะยังอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันอยู่นะคะอาจจะไม่ได้มีการบล็อกการติดต่อสื่อสารกันอาจจะเป็นแค่การห่างกันสักพักหยุดคุยกันหยุดแชทกันสักพักไม่ติดต่อกันสักพักแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตซึ่งกันและกันอยู่อาจจะทำงานร่วมกันหรืออาจจะยังเป็นเพื่อนในสายเรียนเดียวกันในมหาลัยเดียวกันหรืออาจจะยังเจอกันอยู่ในที่ทำงานหรือคุณอยู่ตึกนี้เขาอยู่อีกตึกนึงคุณอยู่ชั้นนี้เขาอยู่อีกชั้นนึงอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่งั้นคุณก็อาจจะยังเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนกันอยู่ยังพอได้ยินข่าวสารเรื่องของเขาเรื่องของเราอยู่อะไรประมาณนี้เวลาที่เขาเอ่ยชื่อคุณขึ้นไปเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมชื่อมันเหมือนกับชื่อคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่มันยังอยู่ในหัวเขาอยู่นะก็ไม่แตกต่างกันเหมือนกับคุณนั่นแหละอาจารย์มองว่าคุณเองคุณก็ ยังมีเรื่องราวเขาอยู่ในหัวสมองด้วยเช่นกันนะคะในขณะเดียวกันไพ่ของคุณเป็น The Emperor นะคะคุณเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะอาจารย์มองว่าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างสูงนะคะบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการบางคนอาจจะเป็นเจ้าของโครงการหรือเป็นนักธุรกิจเป็นธุรกิจส่วนตัว อาจารย์มองว่าคุณมีความนิ่งมากขึ้นนะคะคุณเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคุณวางตัวเป็นนะคะในระดับ Emperor เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณโฟกัสเรื่องงานนะบางคนบางเคสบางพลังงานเนี่ยอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานหรืออาจจะเป็นช่วงห้วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องโหมงานหนักแล้วคุณไปบ้างานมากๆเลยนะคะ ในเมื่อวันหนึ่งหรือบางพลังงานนะคุณรู้สึกว่างานเนี้ยมันจะต้องลุยมันจะต้องไปต่อให้ได้อาจารย์มองว่าบางคนบางเคสอาจจะเลือกที่จะ ทำชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องงานมากกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณโหมงานหนักมากแล้วคุณก็โฟกัสเรื่องนั้นจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงคุณเป็นคนที่รักใครรักจริงแต่ว่าคุณแค่ไม่แสดงออกในความรู้สึกของคุณก็เท่านั้นเองคุณอาจจะเป็นคนแสดงออกไม่เก่งก็ได้อาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งแต่คุณมีความจริงจังและมีความจริงใจอยู่ในหัวใจของคุณอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของความต่างของอายุก็มีส่วนในความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะคุณเป็นคนพูดน้อยจริงคุณเป็นคนปากหนักจริงแต่ก็อย่างที่บอกคุณอาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าการแสดงออกของคุณเนี่ยบางครั้งคุณก็แสดงออกอยู่ว่าคุณรักและคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วทำจริงจังคุณก็ไม่ยอมไม่ใช่ค่ะคุณก็ไม่ใช่คนที่จะไปล้อเล่นกับความรู้สึกของใครหรอกถ้าคุณได้รักใครคุณรักจริงอาจารย์มองแบบนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งพูดน้อยเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้เก่งด้วยความที่ตัวตนของคุณอาจจะเป็นคนที่ โดดเด่นในสังคมมีคนนับหน้าถือตาคุณเยอะหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็จะมีลูกน้องมีบริวารที่คุณจะต้องวางตัวให้เขาแบบทำเป็นแบบอย่างคุณอะถ้าคุณวางตัวแบบ เหลวเป๋วหรือว่าไม่ดีมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้ลูกน้องมองคุณมาโฟกัสที่คุณว่าอะระดับหัวหน้าเป็นแบบนี้หรืออะไรเงี้ยอาจารย์ว่าคุณเป็นคนที่วางตัวเป็นแล้วก็มีแบบแผนในการใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่พอนะคะคุณมีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำค่อนข้างสูงเป็นผู้ใหญ่ด้วยมีความคิดความอ่านในเรื่องของเชิง positive มากกว่า negative นะอาจารย์มองแบบนั้นนะ พลังงานของไพ่ใบต่อมาในขณะที่คุณเป็น The Empress ในหัวใจเขาเลยเนาะเพราะฉะนั้นณตอนนี้นะ ทำไมเขาถึงรู้สึกผิดกับคุณมาก เขาก็แค่อยากแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือ The Empress สำหรับเขาคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดในเวลานี้คุณเป็นคนที่โดนใจเขาที่สุดในเวลานี้คุณเป็นคนที่เขาต้องการให้ใจคุณเป็นคนที่เขาต้องการได้หัวใจด้วยเพราะฉะนั้น The Empress มาคู่กับ The Emperor มันสลับกันได้นะอันนี้เอาที่คุณสะดวกเลยอาจารย์มองว่าคุณเป็นคู่กันเพราะว่าคุณเป็นทั้ง The Empress กับ The Emperor เพราะฉะนั้นคุณมีมาตรฐานเดียวกันคุณมีความคิดความอ่านที่คล้ายกันคุณมี energy ที่ใกล้เคียงกันตอนนี้เขายกให้คุณเป็น The Empress ให้คุณเป็น number one ในหัวใจเขาเขาต้องการบุคคลคนนี้แหละที่เป็น The Empress ในหัวใจเขาเขาต้องการคุณมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขา เขาต้องการให้คุณมาเป็นแม่ของลูกเขามาเป็นพ่อของลูกเขามาเป็นศรีภรรยาเขามาเป็นสามีเขาหรือต้องการใช้ชีวิตร่วมกับคุณเพราะว่าเขาเลือกแล้วว่าคุณคือ The Empress คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะฝั่งของเขานี่สวยมากๆเลยนะขณะเดียวกันฝั่งของคุณเป็น Queen of Coin คุณเป็นราชินีถือเหรียญอาจารย์ว่าคุณหันกลับมารักตัวเองจริงๆแล้วนะบางคนบางเคสบางพลังงานอาจจะหันกลับมาดูแลใจตัวเองหันกลับมาโฟกัสที่ตัวเองหันกลับมามุ่งในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการเงินอาจารย์มองว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตโดยเฉพาะตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนอาจจะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนระดับขึ้นเป็น CEO เป็น Senior Sales หรือเป็นผู้จัดการประจำสาขาและตำแหน่งมันก็มาพร้อมกับ เงินของค่าตำแหน่งด้วยเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าการเงินคุณก็โดดเด่นนะและช่วงนี้เวลานี้นะอาจารย์มองว่าคุณหันกลับมาโฟกัสตัวเองจริงๆหันกลับมาดูแลจิตใจตัวเองคุณเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะท่าทางที่สไตล์ของคุณเนี่ยจะไลฟ์สไตล์มากๆเลยคือหลากหลายสไตล์เป็นแม่บ้านก็ได้นะคะเป็นสาวสปอร์ตก็ได้เป็นสาวฮอตก็ได้คุณเป็นคนที่ชอบการสันทนาการโดยการไป hang out กับเพื่อนคุณไม่ชอบอยู่เงียบๆนะคุณเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่คุณมีความรักคุณจะโฟกัสแฟนคุณจะลืมเพื่อนแต่ถ้าคุณไม่มีแฟนคุณจะไม่โฟกัสคุณจะไปโฟกัสที่เพื่อนเพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลานี้เนี่ยอาจารย์มองว่าคุณโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานโฟกัสเรื่องการเงินแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องสังคมของคุณนั่นคือออกไป drink ไปดื่มไป hang out ไปอะไรแต่คุณไม่ใช่คนติดหรูนะคุณเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆแต่ว่าด้วย การวางตัวด้วยหน้าที่การงานด้วยบทบาทของคุณมันดูว่าเหมือนกับคุณติดหรูเหมือนกับคุณดูไฮโซจริงไม่ใช่คุณทำตัวเป็นโลโซได้กินข้าวข้างทางคุณก็ทำได้คุณทำได้หลากหลายสไตล์แต่ว่าลึกๆข้างในของคุณจะเป็นคนที่คิดเยอะเป็นคนที่มีความ sensitive เกี่ยวกับ feeling ความรู้สึกค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคุณก็แอบมีเศร้าๆเหงาๆอยู่บางทีคุณอาจจะมองว่าเออฉันก็มีครบแล้วนี่หน้าที่การงานการเงินฉันก็มีแล้วแต่ทำไมฉันถึงขาดคู่รักล่ะคุณขาดตรงนี้อย่างเดียวนะคะ พลังงานไพ่ใบต่อมาสี่ไม้เท้าฝั่งของเขาเต็มที่เลยนะอาจารย์เปิดออกมานี่ไม่มีไพ่อะไรที่แบบ ไม่ได้โยงถึงคุณเลยโยงถึงคุณทุกเรื่อง นอกจากคุณจะเป็น The Empress สำหรับเขาแล้วเขายังต้องการให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาเหมือนเดิม เขายังต้องการได้รับโอกาสดีๆจากคุณเหมือนเดิมเพราะว่าคนคนนี้มันมีโอกาสสูงที่จะ return กลับมาแล้วเนี่ยมันจะมีการมั่นหมายได้แต่งงานหรือมันจะมีการได้แบบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตซึ่งกันและกันตัวเขาเองเนี่ยอาจจะพาคุณไปรู้จักกับครอบครัวเขาอาจจะพาคุณไปรู้จักกับสังคมของเขาเพื่อนฝูงเขาครอบครัวญาติพี่น้องหรืออะไรก็ตามแต่หรือเขาต้องการให้คุณไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเลยคือแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันถึงขั้นแบบลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวด้วยกัน แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยากดูแล take care คนรอบข้างคุณด้วย ทั้งครอบครัวของคุณ คุณพ่อคุณแม่ ทั้งอยากจะไปรู้จักสังคมของคุณด้วย เพื่อนฝูงคุณเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยอาจารย์มองว่าเขาเปิดใจกับเรื่องนี้กับคุณมากแล้วนะ เพราะดูจากหน้าไพ่เป็นพลังงานที่เปิดมากๆเลยนะคะ ไพ่พลังงานของคุณเป็น Nine of Coins คุณนิ่งจริงๆเนาะ อาจารย์มองว่าฝั่งคุณเป็นฝั่งความนิ่งมากๆ นิ่งไม่พอคุณบ้างงาน อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้ว เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว บวกกับการที่คุณมีเหรียญอยู่ 2-3 เหรียญเนี่ยนะ พลังงานของคอยเนี่ย คุณเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างเก่ง แล้วคุณก็นิ่งสนิทจริงๆนะ อาจารย์มองว่าคุณนิ่งมาก นิ่งกับอารมณ์ตัวเอง หรือคุณอาจจะนิ่งเกี่ยวกับ ความรู้สึกของตัวเองมานานแล้ว แล้วคุณก็หันไปโฟกัสเรื่องการเงินจริงๆ เพราะว่าไพ่ของคอยนี่ออกมาเยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้อาจารย์มองว่าคุณอาจจะมีแผนการอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณอาจกำลังจะวางแผนเรื่องการเงิน เรื่องการลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณก็เป็นไปได้ เพราะว่าคุณมีทั้งควีนเหรียญ ไนท์อัศวินเหรียญ เพราะฉะนั้นคุณกำลังมีแผนการอะไรที่คุณกำลังจะทำเกี่ยวกับการลงทุน อาจจะไปลงทุนทำขยายสาขา ลงทุนเปิดธุรกิจเพิ่มขึ้น หรือลงทุนทำอะไรอีกสักอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณก็เลยโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วคุณก็รู้สึกว่า คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องเขาสักเท่าไหร่นะ อาจารย์มองว่าคุณไม่ได้โฟกัสเรื่องเขาสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันเป็นช่วงที่คุณเบรก หรือว่าไม่ได้มีคิดเรื่องงานเรื่องอะไร คุณก็เหมือนกับยังดึงเรื่องเขามาคิดอยู่นั่นแหละ เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณเป็นอัศวินดาบนี่เนาะ พลังงานของเขาเป็น The Hermit นะ คนคนนี้อาจจะเกิดราศีกันได้นะคะ อาจารย์มองว่าเขากำลังหาทางออกเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรู้สึกเขาอยู่ เขารู้ว่าเขาผิดนะ เขาถึงหนักอกหนักใจมากเลย The Hermit เนี่ย เขามีความรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขากำลังมีแผนการหรือว่าทบทวนเรื่องราวหรือว่าไตร่ตรองเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ อาจารย์มองว่าเขาใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะ เขาใช้เวลามาพอสมควรเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณ ไม่งั้นเขาจะไม่รู้สึกหรอกว่าเขาผิดมากกับสิ่งที่เขาทำเนี่ยเห็นไหม The Hermit นี่คือไปคิดเรื่องราวตัวเองว่าฉันก็ผิดนะในวันหนึ่งที่ฉันทำกับผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ที่เราทิ้งเขาไป เขาก็แค่อยากกลับมาแก้ไขแหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า คนคนนี้อาจจะเป็นพวกข้าราชการก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพวกอาจารย์สอนวิชาการนักวิชาการ อาจารย์มองว่าเขาก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง เวลาที่เขามีความเครียด มีความวิตกกังวล หรือมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า ไม่สุงสิงกับใคร คือ ถ้าเป็นช่วงที่เขาพีคเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเนี่ย เขาจะจัดการปัญหาของเขาได้โดยวิธีที่ ปลีกตัวออกมาจากทางสังคมเลย ไม่สนใจเฟซ ไม่สนใจไลน์ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วก็อยู่กับตัวเอง ไม่ใช่โรคซึมเศร้านะ แต่อยู่กับตัวเองแล้วเขารู้สึกว่ามันมีวิธีคลายเครียด มันมีวิธีคลายความกังวล มันมีวิธีคลายปมปัญหาชีวิตของเขานะ อาจารย์มองแบบนั้น มันเป็นช่วงห้วงเวลาที่เขาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ใช้เวลาคิดทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาว่า เขาจะกลับมาแก้ไขปัญหายังไงเพราะว่าไพ่ใบแรกของเขาเป็นไพ่ของการ return รู้แหละว่าอารมณ์ความรู้สึกเขาอยากกลับมาแต่เพียงแต่ว่าเขาก็อยากจะถามใจตัวเขาเองว่ากลับมาครั้งนี้แล้วเนี่ยคุณจะยอมรับและเปิดใจให้กับเขาหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันค่อนข้างเยอะมีทั้ง The Empress มีทั้งสี่ไม้เท้าอยากแต่งงานกับคุณอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคำว่าครอบครัวกับคุณนะ The Hermit มันเกิดขึ้นมันเป็นพลังงานของคนที่อยู่เงียบๆมันอาจจะเป็นฝั่งของเขาที่ดูนิ่งเงียบก็ได้แต่ฝั่งคุณก็เงียบเหมือนกันแหละแต่ฝั่งเขาเงียบเขามีแผนในเรื่องของความสัมพันธ์คุณแต่ฝั่งคุณเงียบเพราะคุณไปโฟกัสเรื่องการเงินมากกว่าเพราะหน้าไพ่ของคุณเงียบไม่ได้เงียบเพราะเขาแต่เขาเงียบเพราะเรื่องของคุณนะพอดูจากหน้าไพ่แล้วคนคนนี้น่าจะเป็นข้าราชการครูอาจารย์ระดับ C7 C8 นี่แหละนะคะเป็นคนที่สมถะนะแล้วก็เป็นคนที่ โลกส่วนตัวค่อนข้างเยอะมากๆเลยคนคนนี้นะในขณะเดียวกันฝั่งของคุณก็เป็นไพ่ของเอาสลับกัน9ถ้วยคุณมีความพอใจในการใช้ชีวิตในระดับหนึ่งตอนนี้อาจารย์มองแบบนั้นแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณมีคนเข้าหาเยอะนะไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันเพศฝั่งตรงข้ามเพราะ9ถ้วยเนี่ยมันเป็นความพอใจในการได้ใช้ชีวิตที่มันเป็นแบบเนี้ยที่ได้อยู่กับเพื่อนได้อยู่กับสังคมได้อยู่กับครอบครัวได้ไป hang out ได้ไป drink ไปดื่มได้ทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ตัวตนของคุณอยากจะทำแล้วมันเป็นตัวของตัวคุณจริงๆอ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะฝืนตัวเองแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคุณรักเขาคุณอาจจะไปทุ่มไปโฟกัสที่เขาแต่ตอนนี้ในเมื่อคุณไม่มีอะไรโฟกัสแล้วคุณก็ไม่ได้โฟกัสแล้วคุณก็มาโฟกัสตัวเองพอมาโฟกัสตัวเองปุ๊บคุณรู้สึกว่าพอมันเป็นตัวของตัวเองแล้วมันมีความสุขเว้ยเฮ้ยมันได้ไป hang out กับเพื่อนมันได้ไปช้อปปิ้งอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากจะตื่นสายก็ตื่นได้ อยากจะทำอะไรก็แบบไม่มีความสุขอะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะทำอะไรก็ต้องรายงานเขาอาจจะเป็นตัวเรานั่นแหละนะเราจะต้องแบบคิดว่าเขาจะคุยกับใครหรือเปล่าเขาจะคุยกับเราแค่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณมีความคิดแบบนั้นมากกว่าเมื่อก่อนแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า ไม่ต้องเอาเรื่องปวดหัวมาคิดอะแล้วมันก็มีความสุขอยู่กับตัวเองมากๆเลยมีความพอใจในการใช้ชีวิตในระดับหนึ่งตอนนี้อารมณ์ของคุณเป็นแบบนั้นนะ ขณะเดียวกันอาจารย์มองว่า Page of Swords อย่างที่บอกเลยเนาะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันมีเกี่ยวเนื่องกับเรื่องอายุเข้ามาเกี่ยวข้อง Page of Swords ออกมาบอกอาจารย์แบบนี้นะคะว่า ตัวเขาเองตอนนี้นะ เขามีความรู้สึกหวาดระแวงเขามีความรู้สึกสงสัยในตัวตนของคุณมากว่า ถ้าเขาจะกลับมาเนี่ยกลับมาแก้ไขกับมันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าตอนนี้เขาได้แต่แอบส่องแอบสืบคุณอาจารย์มั่นใจว่า 80% ถึง 90% แรนดอมนี้ไม่น่าจะบล็อกกันนะคะเพราะว่าคุณยังส่องกันได้อยู่โดยเฉพาะตัวเขาเองกำลังส่องคุณอยู่ส่องคุณดูความเคลื่อนไหวดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณแล้วก็เอามาวิเคราะห์ The Hermit เอามาทบทวนเอามาวางแผนเอามาคิดเอามาโยงกันว่า มันจะไปยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้แต่ก็อย่างที่บอกว่าเวลาที่ส่องคุณเนี่ยมันก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนหรอกเพราะว่าบางทีคุณอาจจะไม่ได้โพสอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่มันสามารถอ้างอิงตัวคุณว่าคุณมีอารมณ์แบบไหน เขาก็อาจจะเดาทางคุณไม่ออกก็ได้แต่ว่าเขามีความหวาดระแวงมีข้อสงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคนนี้อาจารย์มองว่าเขาอาจจะมีข้อสงสัยอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณอยู่ก็ได้ว่าเอ๊ะผู้ชายที่คุณยืนถ่ายรูปนั้นมันเป็นใคร เอ๊ะผู้หญิงที่ยืนถ่ายรูปของคุณนั้นมันเป็นใครแต่เผอิญว่าคุณถ่ายรูปเนี่ยคุณอาจจะชิดกับคนคนนั้นมากจนเกินไปแต่ในการถ่ายรูปของ photograph คุณเนี่ยมันยังมีเพื่อนอีก 2-3 คนยืนอยู่ข้างๆคุณแต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าไอ้คนที่ยืนอยู่ข้างคุณเนี่ย มันใช่แฟนคุณหรือเปล่าแต่คุณไม่ได้ถ่ายกันไม่ถ่ายรูปกัน2คนเนี่ยเขาเลยมีความสงสัยอยู่อาจารย์มองว่าเขาอาจจะสงสัยเรื่องแบบนี้ก็ได้หรือว่าสงสัยเรื่องพฤติกรรมการถ่ายรูปของคุณเอ๊ะใครถ่ายรูปให้คุณดูคุณมีความสุขจังเลยแต่ว่ารอบๆข้างไม่มีนี่เหมือนมีฝั่งตรงข้ามถ่ายรูปให้คุณแต่คุณก็ไม่ได้โพสต์รูปคู่คุณก็โพสต์รูปคนเดียวโพสต์นั่งกินข้าวคนเดียวแต่มันมี2จานมี3จานมี2แก้วมี3แก้วเอ๊ะมันคืออะไรอะไรประมาณนี้นี่คือความสงสัยที่เขาสงสัยคุณนะอาจารย์มองแบบนั้นแล้วก็เริ่มรู้สึกหึงหวงคุณอยากจะ มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณด้วยนะ Page of Swords เนี่ย Eight of Wands ในขณะเดียวกันฝั่งคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ80 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์คือคุณมีแรงบันดาลใจให้ขับเคลื่อนตัวเองละเมื่อก่อนคุณอาจจะไม่มีแรงที่จะทำอะไรเพราะว่าคุณเศร้าเรื่องกับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้แต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณมีพลังในการดำเนินชีวิตมีพลังในการขับเคลื่อนตัวเองมีแรงบันดาลใจให้คุณคิดทำนู่นทำนี่ทำเรื่องธุรกิจทำเรื่อง การค้าขาย ทำเรื่องสวยตัวเองไปบิวตี้ตัวเองไปทำสวยตัวเองไปทำหล่อตัวเองอะไรเงี้ยคุณก็เลยไม่อาจจะไม่ได้มีเวลาแทบจะแบบ มานั่งส่องเขาเลยอาจารย์มองแบบนั้นนะเพราะว่าคุณพยายามทำตัวให้แบบในแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องมีอะไรทำนู่นทำนี่จนคุณไม่มีเวลาคิดเรื่องของคนนี้พอทำไปหลายๆวันหลายๆวันมันเกิดความเคยชินจนแบบความเคยชินในการคิดเรื่องของคนนี้ไม่มีแล้วอะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ในขณะเดียวกันฝั่งของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบคุณนะฝั่งของเขาเนี่ยได้แต่แอบส่องแอบสืบคุณอยากรู้อยากเห็นอยากกลับมาในความสัมพันธ์แต่ก็ไม่รู้คุณจะให้โอกาสหรือเปล่านะอาจารย์ขออีกฝั่งละใบ มันมีการเดินทางมานะอาจารย์มองว่าตอนนี้เขาโฟกัสที่คุณแล้วแหละนะคะอยากเดินทางมาหาคุณอยากติดต่อคุณยังอยากพูดอยากคุยอยากปรับความเข้าใจกับคุณมากและมีความคิดถึงคุณมากๆเลยยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ยังอยากแก้ไขในความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมมาดูไพ่ของคุณกัน ไพ่ของคุณเป็น10เหรียญอาจารย์มองว่าถามว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมอาจารย์มองว่าคุณก็ให้โอกาสอยู่นั่นแหละแต่ว่าในตัวตนของคุณเนี่ยคุณมีความนิ่งเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณมีความนิ่งเกิดขึ้นแล้วคุณก็โฟกัสเรื่องการเงินจริงๆคุณโฟกัสเรื่องความสำเร็จเรื่องความมั่นคงในชีวิตของคุณแต่ถามว่าถ้าเขากลับเข้ามาอาจารย์ก็มองว่าคุณก็ให้โอกาสเขานะเพราะดูจากหน้าไพ่คุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขาคือดูจากสัมผัสจากหน้าไพ่ของคุณพลังงานคุณเนี่ยคุณรอคอยเขาอยู่แต่คุณรอแบบมีสติคือคุณไม่ได้ใจจดใจจ่อที่จะโฟกัสแต่เรื่องเขาอย่างเดียวเพราะว่าคุณมีเรื่องที่สำคัญในชีวิตที่คุณจะโฟกัสอยู่ เพราะฉะนั้น8ไม้เท้าการันตีได้ว่าคนคนนี้อาจจะเดินทางมาหาคุณคิดถึงคุณอยู่รักคุณเหมือนเดิมอยากไปต่อในความสัมพันธ์อยากติดต่ออยากสื่อสารอยากสานความสัมพันธ์กับคุณแต่ก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้อภัยเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งไหมนะนี่คือเรื่องราวของคุณกับเขาทีนี้มาเปิดพลังงานของคุณกับเขาบ้าง พลังงานของคุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนสิงหานะ พลังงานของคุณกับเขาอาจจะเป็นชาวราศีกัน พลังงานของคุณกับเขาอาจจะเกิดวันเสาร์ คุณหรือเขาอาจจะเกิดราศีสิงห์นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดเดือนมกรา คุณหรือเขาอาจจะเกิดเดือนกันยาก็ได้นะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะแต่ถ้าไม่ใช่ไม่ตรงก็ไปดูในเรื่องราวที่อาจารย์อ่านมาเมื่อสักครู่นะว่ามันเป็นเรื่องของเราหรือเปล่าก็เอาไปปรับใช้เอาเนาะอ่ะโอเคมาดูกันว่าถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร3ใบนะคะเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน1 2 3อ่ะเดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะ ใบแรกนะคะ Sometimes I stay awake thinking about you เขาบอกว่าบางเวลานะ บางครั้งบางเวลาที่เขาตื่นเนี่ยเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะประมาณนั้นนะคะ ใบต่อมา I could let you get close to me บางครั้งบางคราวเขาก็ไม่ต้องการให้คุณเข้าใกล้เขาอาจจะมีกำแพงกั้นหรือว่ามีความรู้สึกอะไรที่ดูแปลกๆที่เหมือนกับเวลาที่คุณบอกรักเขาหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะปฏิเสธบ้างหรือทำเป็นเหมือนกับไม่อยากให้คุณเข้าใกล้เขาอะไรประมาณนี้อาจจะมีกำแพงอะนะตอนที่ผ่านมานะ I regret lying to you ที่ผ่านมาเขาขอโทษนะที่เขาโกหกคุณนะคะนี่คือเรื่องราว Random Love Story นี้นะคะ อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะมาส่งพี่อากาศแบบฉบับของจักรวาลให้นะคะบ๊ายบาย